5 เหตุผลที่ผู้หญิงยังอยู่เป็นโสด ข้อ 1 เพราะยังไม่เจอผู้ชายที่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตสาวๆหลายๆนี้นะคะ เป็นโสดเยอะมากแล้วก็เก่งมากด้วยสวยมากด้วยแต่ยังคงความเป็นโสด นั่นเป็นเพราะว่าเธอยังไม่เจอผู้ชายที่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตจุดประสงค์เป้าหมายหรือว่าความฝันอะไรในชีวิตนะคะ ดังนั้นแล้วเมื่อเธอยังไม่เจอผู้ชายที่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเนี่ยเธอจึงปล่อยผ่านแล้วก็ไม่คบเป็นแฟนนั่นเอง แล้วก็ไม่รีบไม่รอนะคะ จนกว่าเธอจะเจอผู้ชายที่เขารู้ว่าชีวิตเนี้ยเขาต้องการอะไร เขาต้องการที่จะมีการงานอะไร เขามีความฝันมีเป้าหมายอะไร อนาคตข้างหน้าของเขาเนี่ยวางแผนให้ชีวิตของเขาเนี่ยเป็นแบบไหน เธอต้องการผู้ชายแบบนี้มาเป็นคู่ชีวิตนั่นเองค่ะ ข้อ 2 เพราะเธอยังไม่เจอผู้ชายที่เติมเต็มหัวใจของเธอ ผู้หญิงนะคะ ต่อให้เป็นโสดมานานแสนนานก็ไม่หวั่น ต่อให้เพื่อนล้อ ต่อให้ใครล้อว่าทำไมถึงขึ้นคาน ทำไมถึงเป็นโสด เธอก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าเธอยังไม่เจอผู้ชายที่สามารถเติมเต็มหัวใจของเธอได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเจอเขา เธอจะรู้สึกว่าเธอตื่นเต้น เธอหวั่นไหว เธอรู้สึกซาบซ่า เธอรู้สึกแบบว่ามีความสุขมากๆที่ได้เจอผู้ชายคนนี้ และผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ต้องรักเธออย่างเต็มหัวใจ รักเธอโดยปราศจากเงื่อนไข รักเธอโดยที่ไม่มีข้อสงสัยในใจเขาเลยนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เธอจึงอยู่เนี่ยเป็นโสดมานานแสนนานนะคะ เพราะว่าเธอเจอผู้ชายที่มามาหายหายส่งข้อความมาหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาอะไรแบบนี้ผู้ชายที่เล่นเกม ผู้ชายที่แบบว่าเสแสร้งแกล้งรักนั่นเองค่ะ ข้อ 3 เพราะเธอยังไม่เจอผู้ชายที่เตือนเธอทุกวันว่าเธอคือคนพิเศษสำหรับเขา ผู้หญิงนะคะ ถ้าเจอผู้ชายที่มามาเล่นๆ ผู้ชายที่แบบว่าคบผู้หญิงหลายคน ผู้ชายที่ไม่จริงใจอะไรแบบนี้ เธอจะสามารถรับรู้ได้นะคะ ดังนั้นเธอจึงครองโสดจนกว่าจะเจอผู้ชายที่แบบรักเธออย่างเต็มหัวใจ ผู้ชายที่เตือนเธอทุกวันว่า เอ้ย เธอคือแฟนฉันนะ เธอคือคนพิเศษสำหรับฉันนะ เธอคือคนที่ฉันรักนะ เตือนโดยที่แบบว่าเธอเนี่ยไม่ต้องแบบว่าร้องขอความรักหรือว่าร้องขอความเอาใจใส่ดูแลเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเธอจึงครองโสดจนกว่าจะเจอผู้ชายแบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อ 4 เพราะเธอยังไม่เจอผู้ชายที่ปฏิบัติกับเธออย่างถูกต้องผู้หญิงนะคะ ก็อยากให้ผู้ชายเนี่ยปฏิบัติกับเธอเนี่ยอย่างถูกต้องจริงใจซื่อสัตย์ถ้ามาแล้วแบบมาเล่นๆมาแล้วแบบไม่จริงใจมาแล้วแบบเสแสร้งหรือว่ามีผู้หญิงหลายคนหรือว่าเก็บเธอไว้ในเงามืด เก็บเธอไว้ในความลับไม่กล้าเปิดเผยให้กับเพื่อนพ่อแม่ได้รู้จักแบบนี้ เธอไม่เอานะคะ เธอขอ เป็นโสดดีกว่านั่นเอง จนกว่าจะเจอผู้ชายที่ปฏิบัติกับเธออย่างถูกต้อง เปิดเผยให้โลกใบนี้ได้รู้ว่าเธอคือคนรัก เธอคือคู่ชีวิต พาไปเจอญาติพี่น้อง พาไปเจอเพื่อนสนิท พาไปเจอพ่อแม่เธอ ทำกับเธออย่างถูกต้อง เอาใจใส่เธอ รักเธอ แล้วก็ซื่อสัตย์กับเธอนั่นเอง เมื่อนั้นแหละเธอถึงยอมสละโสดแล้วก็มีแฟนแต่งงานมีคู่ชีวิตนั่นเองค่ะ ข้อ 5 เพราะเธอยังไม่เจอผู้ชายที่ทำทุกอย่างให้เธอรู้สึกรักผู้หญิงนะคะ ต่อให้ผู้ชายจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรื่องมากจังเลยทำไมเรื่องเยอะจังเลยทำไมเลือกผู้ชายมากจังเลย เพราะนี่แหละการที่เราเนี่ยเลือกผู้ชายเนี่ยเราจะเลือกคนที่ถูกต้อง เราจะเลือกคนที่ใช่เลย แล้วจะต้องไม่แบบมานั่งเสียใจเสียน้ำตา ดังนั้นแล้ว เธอจึงอยู่แบบเป็นโสดนะคะ จนกว่าจะเจอผู้ชายที่ทำทุกอย่างให้เธอรู้สึกรัก ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เธอเนี่ยเธอก็ happy ไม่ว่าจะกินข้าวกับไข่เจียว กินข้าวผัดกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางแบบเนี้ยเธอก็รู้สึก happy เธออยู่กับผู้ชายคนนี้แล้ว เธอรู้สึกมีความสุขนั่นเอง และนี่แหละคือสาเหตุนะคะที่ทำไมผู้หญิงเนี่ยถึงอยู่แบบครองโสดผู้ชายอาจจะคิดว่าเอ้ยเลือกเยอะเดี๋ยวก็แบบไปเจอคนไม่ดีไม่ใช่นะคะ การที่เราเนี่ยเลือกเรามี จุดประสงค์ เรามีเป้าหมายของเรา เรารู้ว่าเราต้องการอะไร เรารู้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับเราเองเป็นการเลือกครั้งเดียวที่ไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่เสียใจนั่นเองค่ะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ